แค่เธอมีใจก็อาจได้
ลืมอ่าน แม่อย่าบังหนู
ว่ารัก
ยืนยืนสิยืน แม่ยืน ยืด
สวัสดีครับ
แม่ยืน แม่ยืน
จับได้
ยกเลย
แหวนแหวนแหวน
ยก แม่ยกยกยก
หัวใจ อยากแจ้งให้ทราบไม่มีความลับไม่ได้ซับซ้อน
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อน
แต่ก็ยอมรับความแตกต่างจึงต้องปิดบังจึงยั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาวิ่งมา
นางฟ้ากับเกศนาปนปอน
แม่บังจังแล้วผมไม่ให้บัง
สอนให้เจียมใจรอ
ให้ยืนให้ยืน
หากจะพอ สนใจเป็นบา
ลงมาไหน
ไม่ต้องหาทางสืบนานหรอกน้องแค่เจอหน้าก็มองตาหน่อยจะเจอร่องรอยที่ใจเริ่มก่อ
เอ๊ะ
เหตุผลที่คนหนึ่งคนเฝ้ารอ ก็เพราะอยากให้เธอเข้าใจ ตัวอักษรที่ซ่อนในแววตาไม่จบปริญญาก็อ่านภาษากันได้
บอกว่าไม่ให้บังหนูไม่บังจัง
ไม่ใช่สายลับไม่ได้เป็น spy แค่มีหัวใจก็อ่านได้ว่ารักแค่เธอมีใจก็อ่านได้ว่ารัก ความในใจ บอกไปกลัวเจ็บ จึงอยู่ในเซฟหัวใจนานนัก จะรอไปจนไร้คนตานจนมีหลักฐานมาใจแน่นหนัก หวังว่าคงไม่ถึงโรงพักคนที่เรารักจะยอมรับหัวใจ คนรักเดียวหน่อยครับ ตัวอักษรที่ซ่อนในแววตาไม่จบปริญญาก็อ่านภาษากันได้ ไม่ใช่สายลับไม่ได้เป็น spy แค่มีหัวใจก็อ่านได้ว่ารักแค่เธอมีใจก็อ่านได้ว่ารัก ความในใจ บอกไปกลัวเจ็บ จึงอยู่ในเซฟหัวใจนานนัก จะรอไปจนไร้คนตานจนมีหลักฐานมาใจแน่นหนัก หวังว่าคงไม่ถึงโรงพักคนที่เรารักจะยอมรับหัวใจ
ไม่วิ่งไม่วิ่งลงข้างล่างอ่ะ ไม่วิ่งอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสตังค์ระวังไว้ตรงนั้นแหละนะฮะไม่ต้องมาเก็บของผม เดี๋ยวผมขอทักทายแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกๆท่านนะครับ แหม ก็อยากจะกระโดดไปหอมแก้มสักคนละทีเหมือนกันแหละ แต่ท่านมากันหลายแก้มเหลือเกิน สวัสดีนะครับวันนี้ผมมานี่นะฮะก็มีแม่ๆติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งแฟนๆชาวจังหวัดระยองที่ดูทั้งลิเกคอนเสิร์ตอ๋อ คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย
ไอ้วิกกี้วิกกี้วิกกี้ วิกกี้
เฮ้ย มานี่นี่มานี่เลย มานี่เลยเนี่ยมามาโชว์ตัวเลยนี่ คุณแม่ผมมาด้วยนะครับ นี่นะครับเนี่ยนี่ ผมจะขอแนะนำให้ท่านผู้มีเกียรติได้บอกมานี่มานี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามายุ่งกับฉัน ขอเสียงต้อนรับบวชฉัตรดาวด้วยครับ เอาออกได้แล้วเขารู้หมดแล้ว เขาเห็นหมดแล้ว น้องวิกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมแอบมาให้กำลังใจ
เมื่อกี้ว่าไงนะคะ เป็นแม่เลยเหรอคะ
อ๋อไม่หรอกครับคือ อ้าวแล้วมาวันนี้พี่ชายไม่ได้มาด้วยเหรอจ๊ะ
ไม่ได้มาค่ะ
อ๋อไม่ได้มาถ้าอย่างนั้น ทองเอกขอควงฉัตรดาวสักวันหนึ่งเถอะนะ
ตามสบายค่ะ วันนี้เขาให้ยืม
ถ่ายรูปเลยครับผมอยากถูกถ่ายรูป ถ่ายเลยครับ เอาเดี๋ยวยังมาคุยกันดิ น้องวิกกี้นะครับอุตส่าห์มาเป็นแขกเซอร์ไพรส์ในวันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องวิกกี้
ค่ะพี่เอยินดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการพ่อแม่พี่น้องชาวระยองก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาคนเยอะมาก แอบตกใจนะคะ
เยอะจริงๆ
เมื่อกี้ก็หลบอยู่นานมากจะเซอร์ไพรส์พี่เอก็วิ่งผ่าฝูงชนมาเมื่อกี้
และที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเขาจำเธอไม่ได้เลยเหรอวิกกี้
เขาจำได้ค่ะแต่กี้คือแบบว่าต้องรีบแหวกมาไงใช่
อ๋อบอกเขาใช่ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
จีบกันเสร็จหรือ
อุ้ย
มากนะคะ
ยังเนี่ยทองเอกฉัตรดาวเนี่ย
จีบกันอยู่สองคนเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับ chaiya mitchai และวิกกี้สุนิสา
สุนิสาเจ
ค่
ครับจากละคร
สวัสดี
ะ
เรื่องผไม่อยากเป็นสายลับ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวพวกเงินพวกทองพี่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหไม่เยอะงี้
ไม่ต้องผมเก็บของผมเอง
นี่ไปแอบมาจากไหนเนี่ยมีคุณวิกกี้มาด้วยคุณบอสคุณจินนี่
อ้าวเขาก็พามาชมคอนเสิร์ตทีวีสามในที่ปลวกแดงไง
ถูกต้อง
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ผมนึกว่าเอ๊ะใครอะใครขึ้นมาบนเวที
เออ ผมก็นึกว่าเอ๊ะ
รู้ว่าป้าที่ไหนใช่ไหม
นึกว่าป้าที่ไหน
นึกว่าหนูน้อยหมวกแดงดีกว่าเมื่อกี้เป็นหมวกสีชมพู
เออ
ใช่ค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงนะฮะวันนี้มาเยือนที่นี่ไม่ได้มาแค่ฉัตรดาว
อ่ะ มากันหลายคนทีเดียวครับ
ค่ะ
จากละครเรื่องผมไม่อยากเป็นสายลับ
ครับผมมีทั้งผู้กองคมชาญนะครับหมวดพัชชานะครับแล้วก็ธันวาออฟสุพนัทแล้วก็จอมใจพร้อมกับดาราช่องสามและผู้ประกาศครับสวัสดีครับ
ทุกทุกท่านเลยเอาเรียนเชิญครับบนเวทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเราชวนกันมาหมดตรงนี้อย่าเพิ่งกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เราจะมีของแจกเยอะมากๆให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะมีของแจกให้จำนวนหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันชิ้นนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยอะกว่านั้นอีกพี่บอส
อ่ะทีมงานขนขนมาหน่อย และช่วงท้ายเราจะให้โกศินทร์หอมแก้มใครสักคนที่อยู่แถวนี้
ยกมือหน่อยสิใครอยากบ้างใครอยากโดนหอมแก้มบ้าง
นะครับโกศินทร์งั้นมีข้อแม้ว่าต้องหอมคนที่ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแต่อยู่ตรงกลางนะครับผม
แก้ม บ้าบ้าอ่ะเดี๋ยวแนะนำกันก่อนครับซ้ายมือผมครับโกศินทร์ราชกรม คุณเกศวลินทร์ นี่คุณปูมินดาจากตู้ปนข่าวสาม และคุณกฤษเจมพานิชการนะครับผู้ประกาศจากตู้ปนข่าวสามคุณเชิงชายวางอุ่นครับจากเรื่องเด่นเย็นนี้ครับและโปรดิวเซอร์ตู้ปนข่าวสามน้องซีฉัตรปวีครับจากซีทีอมยิ้มและร้อยหกสิบแปดชั่วโมงนะครับน้องแพงครับสวัสดีครับน้องแพงครับ ทางด้านโน้นมีใครบ้างครับ
โอ้โหข้างผมครับพี่ริกกี้มาตินนะครับผมพี่พิจ๊ะ
ไม่ใช่ พี่บิ๊กจ้าของเรา
สาธิตดีกุลนะครับผม อ่านี่นะฮะคุณ
ต่อไปพี่จตุรวิทย์ใช่ไหมคะค่ะต่อไปเป็นใครไม่รู้จัก
คุณจ จตุรวิทย์ฮะพจน์น่วมนะฮะจากละครเรื่องผมไม่อยากเป็นสายลับครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นพี่เอชัยยา
คุณ chaiya mitchai
พี่วิกกี้สุนิสา
วิกกี้สุนิสาเจ พามาลาบาวเดน
และพี่โบเบญจสิริค่ะ
และก็คุณกระต่ายน้อยออฟสุพนา
กระรอกน้อยกระรอกน้อย
จะเล่นมวยปั้มไงจะเล่นมวยปั้มไงสมมติเรียกชื่อแต่ละคนเนี่ย
เฮ้ยกระลอกเป็นปีนี้ปีกระต่ายไม่เอากระลอกแล้ว
เดี๋ยววันนี้ของของที่มาแจกเยอะมากจากผมไม่อยากเป็นสายลับที่วิกกี้ถืออะไรอยู่ครับ
เสื้อยืดค่ะ
ขอขอขอเปิดเปิดเปิดมาดูสักสักตัวได้ไหมฮะ
ครับ นี่นี่นี่
นี่ นี่
นี่
มีใครอยากได้ไหม นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปแจกถึงตรงนั้นด้วยนะฮะ
ไหนดูหน่อยฮะไหนขอดูหน่อยสักตัวหนึ่งนะครับ
นี่สวยมากผมไม่อยากเป็นสายลับนะครับเอาละครับให้จตุรวิทย์ให้ชยาได้พูดสักนิดหนึ่งว่าละครตอนนี้เรตติ้งดีมากในช่วงเย็นเป็นไงบ้างครับ
ก็ละครก็จบแล้วนะครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องแฟนละคร
อ้าวไม่เห็นมีลายเลยเสื้อ
อะไรนะคนละด้านครับพี่
ดูปะ
เฮ้ยออฟนี่มันใช่หัวสมองมั้งไหมเนี่ย
เอาเอาซะเป็นสายลับงงเลย
เฮ้ยยังไงเนี่ยชยา ฮะ
ปล่อยเขาปล่อยเขาให้คน
พี่บอกแล้วจิมมี่อย่าเล่นอย่าเล่นมุกนี้เห็นไหม
พี่บอสอะเล่
อยากขอบคุณอยากขอบคุณ
พี่ครับพี่ทำอะไรครับพี่
ครับผม
อ่าอ่ะออฟเป็นไงบ้าง
อ๋อพี่แต่
feedback ละครเรื่องนี้
ครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับก็ เมื่อกี้ถามแล้วก็บอกว่าดูกันทุกคนเลยยกมือดูด้วย
ใครใครดูผมไม่อยากไปสายลับบ้างนี่
ยกมือเร็ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณจริง
เยอะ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 
เยอะมากเลย
ครับ ครับยังไงถ้ามีเรื่องอื่นๆอีกก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับดูทุกคนเลยนะครับจะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเป็นกำลังใจเยอะนะครับ
ครับผม
นี่แล้วเรื่องต่อไปครับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรของออฟ
อ๋อตอนนี้เป็นเรื่องของผมฮะ
เป็นเรื่องของแกโอเคงั้นไม่คุยด้วย
ขอโทษครับขอโทษครับลืมไปว่าเป็นพี่อาร์ม ครับตอนนี้ละคร
ออฟออฟออฟเต็มที่เต็มที่พี่อนุญาต
ตอนนี้ละครก็ยังไม่มีครับผมตอนนี้ทำอัลบั้มอยู่
ครับผม
อ่ายังไงก็จะทำอัลบั้มให้เต็มที่แล้วกันนะครับกลางปีนี้ครับ
มาถึงอีกสาวหนึ่ง
ตอนนี้มาอยู่กับแกรมมี่แล้วอยู่กับแกรมมี่แล้วครับ
นะครับมาถึงอีกสาวหนึ่งที่เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเทียบเท่าขึ้นมาจะมาเป็นราชินีลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน นะร้องเพลงมาประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วอยู่ในวงการ
นี่คุยกับใครอ่ะคุยกับใครเนี่ยคุยกับใครเนี่ย
มีคนสะดุ้งอยู่นิด
คุณคุยกับใคร
แนะนำแนะนำ
ๆค่ะ
คุณคุณลูกน้ำนะคุณลูกน้ำคุณลูกน้ำพามาล่าบาวเด้นนะฮะ
อ๋อคุณพาเมล่าบาวเดน
เอ่อใครที่อายุ
ร้องเพลงมาปีนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วที่ร้องเพลง
ยังค่ะยังไม่ถึงค่ะแต่ว่าแฟนเพลงที่อายุสามสิบปีขึ้นไปรู้จักกันทุกคนนะคะ
นะ
รู้จักจ้าพี่พาเมล่าสวัสดีค่ะเห็นไหมเขาเรียกยังเรียกพี่อยู่ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกน้ำฝากอะไรถึงเรื่องของยาเสพติดสักนิดหนึ่งเพราะวันนี้เรามารณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดในอำเภอปลวกแดงครับ
นะเราก็รู้กันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะในเมื่อไม่ดีแล้วเราก็นอกจากจะไม่รีไม่ลองด้วยตัวเองแล้วหันไป take care ไปดูแลคนในครอบครัวด้วยว่าเขาเอ่อเอ๊ะมีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดพบเจออะไรนะสงสัยก็ดึงดึงกันไว้นะคะแล้วก็ช่วยๆเตือนกันมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
นี่สัมมนาเลยนี่สัมมนาอ๋อครับสัมมนา
ครับ
มันเป็นไปตามเป็นไปตามวัยค่ะ
สัมมนาเรื่องยาเสพติด
อ่าน้องโบน้องโบฝากอะไรหน่อยน้องโบ
ครับผม ครับ
อ่ะน้องโบฝากเลยครับพี่โอมพี่โอมอยู่ข้างๆฮะ
ค่ะก็
พี่อาร์มค่ะ
เอาพี่อาร์ม
เฮ้ยพี่พี่ชื่ออาไม่ชื่อโอมเมื่อกี้อยู่หลังเวทีพี่โอมสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เฮ้ย
เขาเห็นหน้าคุณเหมือนคุณชาตรีคงสุวรรณ
ยังไง ไม่ใช่อ่าฝากครับฝาก
ไม่อ่ะโอเคค่ะก็ฝากละครเรื่องเอ่อนายสุดซ่าข้าสุดแสบตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ชื่ออะไรเนี่ยละครเรื่องอะไรนะ
นายสุดซ่าข้าสุดแสบ
นายสุดซ่า
ข้าสุดแสบ
ข้าสุดแสบมีมีใครเล่นบ้างครับ
เอ่อมีโดนัทค่ะแล้วก็ตุ้ย เอ เอฟ
อ๋อ
มีโดนัทมีกะหรี่ปั๊บมีข้าวปั้นสิบนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอ้าวแล้วจตุรวิทย์ครับ
ครับผมสำหรับเทนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีครับก็รออยู่ครับ
ครับแล้วเราค่อยติดตามผลงานกันต่อไปอ่ะคู่พระนางในเรื่องนี้
ครับผมครับ ครับ
ครับผม
ขอบคุณเต็มที่เลยเพราะว่าโอ้โหคนติดตามละครเรื่องนี้เยอะมากครับน้องเอครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระยองด้วยเนื่องจากว่าที่ติดตามผลงานละครของพวกเราแล้วก็ละครทุกเรื่องของทางช่องสามนะครับอย่างที่พวกเรามาเนี่ยมีทั้งทีมข่าวทั้งดาราศิลปินมาก็เพื่อที่จะมาขอบคุณจากใจจริงๆครับ
ครับ
ที่ติดตามผลงานของพวกเราอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีผลงานละครอะไรออกมาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
และและในโอกาสต่อไปก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวระยอง
โอ้โห ฟังแล้วซึ้งมากเลยว่ะฟังแล้วซึ้งซึ้งมาก
มีคนยินดีอยู่ข้าง
ท่านหนึ่ง
ไม่ต้องพูดนะคะ
ๆ เสียงแกมันไม่ได้เลยมิกกี้ครับเชิญครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะก็ละครเรื่องนี้ผลตอบรับดีมาก ก็เป็นกำลังใจนักแสดงช่องสามทุกคนนะคะพอรู้ว่ามีคนดูเยอะค่ะก็อยากจะให้ติดตามละครช่องสามไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณมาก
นี่นี่ ครับผมนะขอบคุณมาก
พาเมล่ามีเสียงตะโกนเรียกพาเมล่าพาเมล่าตลอดเป็นแฟนคลับอายุตั้งแต่สี่สิบแปดปีขึ้นไปทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแจกแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่กรุณาได้ร่วม สมทบทุนนะครับแล้วก็ได้ร่วมบริจาคเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชข้างๆผมคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัชญาจากโรงพยาบาลศิริราชจะได้ขอบคุณพวกเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวอำเภอปลวกแดงนะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคนะครับวันนี้เราได้รับเงินบริจาคจำนวนมากนะครับซึ่งเราก็จะนำกลับไปที่ศิลามูลนิธิทันทีเลยนะครับ
ครับ และในโอกาสต่อไปก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนบนเวทีที่หักค่าตัวคนละ เจ็ดพัน บาทสมทบทุนให้กับศิริราชมูลนิธินะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หันควับกันแบบว่าอะไรนะ
เฮ้ยเขาได้บริจาคเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยววันนี้ก่อนกลับจะมีกล่องอยู่ข้างหน้าใครที่อยากร่วมสมทบทุนบริจาคก็
ครับ กล่องให้เอาตังค์มาหยอดนะครับไม่ต้องหยิบกล่องกลับบ้านนะครับ
เอาตังค์ไปหยอดถูกแล้วน้องแพงเป็นไงครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
รหัสทรชนค่ะกำลัง on air อยู่ถ้าช่องเอ่อแฟนๆช่องสามเนี่ย
นี่ปวดฟันไหมเนี่ย
เสียงไม่มีเจ็บคอมาก
ครับผม
ซ้อมร้องเพลงซ้อมร้อง
ซ้อมตลอดเวลาจนเสียงหายเลยค่ะเนี่ย
นี่วันนี้แบบตั้งใจมากนะครับอย่าลืมติดตามรหัสทรชนนะครับทุกวัน
พุธพฤหัสค่ะสองทุ่มครึ่ง
พูดไม่ถูกนี่อดเล่นเลยนะเนี่ยพุธพฤหัสนะสองทุ่มครึ่งนะครับคุณเคนแล้วก็คุณชมพู่นะครับมามาทางทีมผู้ประกาศทางด้านนี้บ้าง
ครับผม คุณกิตนี่คุณกิตนี่เคยมากับฝูงบินเข้าหัวข่าวที่ปลวกแดงแล้วไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยม
ไม่ต้องทำเสียงชัยยา
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินได้กินได้
ก็ได้เอ้ย จะทำเสียงชัยยา
มิตรรักแฟนข่าวทุกคนนะครับได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยนะฮะสำหรับการที่มาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากถึงแม้ว่าจะไม่มีพ่อไม่มีแม่มา
ครับ ครับ
ฮะ
ชัยยาชัยยาเขาอำเขาอำเขาอำแก
ตามสบายนะครับ
นี่ดูน้ำเสียงเนี่ยตามสบายนะครับ
ผมผมสบายดีครับ
ครับผม
บินมาบ่อยครับผมบินเข้ามาข่าวบินมาระยองบ่อยมาก
เรื่องครับ อ่า
ฮะแล้วว่าทางเมียก็มาพร้อมกับตุ๊กตาครับ
เวลาเราบินมาอยู่ข้างบนนี่เราแบบเห็นเรื่องของยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
คือมันก็เห็น
เห็นมั้งเห็นก็ส่งยาบ้าคนละเม็ดสองเม็ดมั้ง
เห็นไหมคุณหัวเราะทำไมคุณเกศ
ก็เป็นอะไรที่แปลกดีฮะที่พี่อาร์พูด
ไม่เห็นไม่เห็น เห็นไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็น
ไม่เห็นในเวลามีใครอะไร
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องของยาเสพติดบินทำข่าวนี่มันจะเห็นเรื่องของชุมชนครับ
อ๋อ
อ่าเวลาส่วนใหญ่ยาเสพติดจะเกิดขึ้นในชุมชนแออัด นะพื้นที่ในการโอ้โหบางคนวิ่งยากันหนีตำรวจนี่ตอกซอกซอย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยรณรงค์ไม่
ใช่
นะน้องซีเป็นคนรุ่นใหม่มีการรณรงค์ยาเสพติดไงครับ
ตอบตรงจุดเลยเมื่อกี้เพิ่งไปปปสมานะคะ
ครับ
ก็ในฐานะสื่อ
ไปนี่คือไปประชาสัมพันธ์หรือไปโดนจับที่บูธนะ
บูธเขามีแต่กิจกรรมดีๆอืมแหมน่ารักจริงๆนะพูดจาครับก็เอ่อในฐานะสื่อก็คงจะให้น้องๆเยาวชนทุกคนนะคะ
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆอ่ะแล้วก็พยายามจะบอกให้น้องๆรู้ว่ามีกิจกรรมดีๆอีกเยอะเราใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์กับกิจกรรมเหล่านั้น อย่าไปเอ่อมั่วสุมกับยาเสพติดมันไม่ดีแน่ๆค่ะ
ครับผมแหมดีมากๆขอบคุณมากนะครับคุณจิ้งหรีดขาวครับขอบคุณครับ
แค่นี้นะ
ไม่ใช่น้องสี
เอาทั้งสี่ทั้งสี่
ผมแทรกนิดได้ป่ะฮะ
งอน
อะ
ผมข้องใจนิดที่คุณโบ๊ทคุณตะกี้คุณอยู่ข้างน้องจินนี่ตรงนี้คุณไป
ครับผม
อ๋อมันเป็นช่วงเวลาที่
อยู่ตรงนู้นทำอะไรครับ
พี่บอส
สามซุปตาต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้โห
อ่ะ
โก
โกโกเกตนะครับผม
โบ๊ท เกต โบ๊ทโกเกต
หม้อต้มซุปต้องใหญ่มากนะ
เดี๋ยวถามโปรดิวเซอร์ก่อนตู้บนข่าวสามข่าวสามนะครับแล้วก็ผู้ประกาศเรื่องเด่นเย็นนี้
ของซีขอโปรโมทก่อนหนึ่ง
อ่าเชิญเชิญเชิญครับ
อย่าลืมดูนะคะพรุ่งนี้เรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะคะข่าวไอที
ครับจันทร์ถึงศุกร์ไม่
ครับ
ดูได้ไหมอ่ะ
ต้องดูดูแค่เสาร์อาทิตย์ว่างั้น
จะดูกันไหมคะเนี่ย โอเค
วันนี้อ้อนมากเลยเนี่ยอ้อนมากเดี๋ยวนี้เราทำข่าวเราต้องอ้อนขนาดนี้ครับคุณเชิงชายครับ
ต้องอ้อนนะต้องอ้อน อ่ะให้ละ
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณตู้บนข่าวสารนะครับที่ช่วยทุบกำแพงบ้านผมให้ผมออกมา
นิกลี่ซี
อ๋อ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้นคุณเชิงชายครับ
ครับ
วันนี้เห็นบอกมีรับเรื่องเยอะมากสองสองร้อยเรื่องเลยเหรอ
วันนี้นี่ ที่ตู้แดงของเราข้างหน้านี่ครับตู้บนข่าวสามนะครับก็รับมาสักประมาณสองร้อยเรื่องหนึ่งเรื่องแลกกับปฏิทิน
ครับ
เอาไปตั้งโต๊ะที่บ้าน
อ๋อหนึ่งเรื่องได้ปฏิทิน
ครับ
อ๋อคือต้องมีเรื่องก่อน
จริงๆจริงๆเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยฮะก็ขุดกันมาเพื่อที่จะเอาปฏิทิน
อยากได้อยากได้ปฏิทินครับ
จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็